เชิญคุณสุรเชษฐ์ครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมสุรเชษฐ์ ประวีณวงศ์วุฒิผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในฐานะผู้ยื่นพรบประกบกับรัฐบาลนะครับก็ จากที่ได้ฟังเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้ก็มีการอภิปรายกันหลายท่านนะครับทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านเนี่ยผมแบ่งการสรุปเป็นสามประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นที่หนึ่งนะครับผมว่าเท่าที่ผมฟังมาจากเพื่อนสสทั้งหลายที่อภิปรายเนี่ยก็เป็นไปอย่างสร้างสรรค์นะครับที่ทุกคนเห็นน่าจะตรงกันนะครับว่าพรบตั๋วร่วมเป็นสิ่งสำคัญ อย่างไรก็ตามนะครับด้วยเพื่อนสมาชิกอภิปรายมาเนี่ยส่วนมากก็จะพูดถึงประเด็นของตั๋วร่วมว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่าจริงๆแล้วส่วนที่แตกต่าง แล้วส่วนที่สำคัญยิ่ง ไม่ได้ส่วนของตั๋วร่วมนะครับตั๋วร่วมไม่ได้มีปัญหาอะไรหลายๆคนก็อภิปรายเนาะสะดวกสบายใช้บัตรใบเดียวแต่จริงๆด้วยเทคโนโลยีใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแมงมุมใบเดียวนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้ใช้มาตรฐานกลางเนี่ยก็สามารถแตะเข้าแตะออกหรือว่าถ้าคิดไปไกลกว่านั้นนะครับจริงๆก็ในอนาคตเนี่ยอย่างบัตรประชาชนของเราอย่างเงี้ยครับมันจะมีมันจะมีตัวชิปอย่างเงี้ยถ้าอัปเดตชิปให้เป็นมาตรฐานเนี่ยก็สามารถเอาบัตรประชาชนไปผูกกับบัญชีธนาคารแล้วก็ใช้เป็นตั๋วร่วมได้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่เป็นห่วงเรื่อง identity ไม่อยากใช้บัตรประชาชนก็อาจจะออกเป็นบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะตอนนี้อันนี้เคยทำไว้ตอนหาเสียงเนาะตั๋วร่วมก้าวไกลก็คือเป็นบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้มาตรฐานนี้แล้วก็ไปแตะเข้าแตะออกไม่ได้จำเป็นต้องเป็นบัตรชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้วก็เห็นตรงกันนะครับในเรื่องของความสะดวกสบายในของตั๋วร่วม แต่สิ่งที่จะต้องพูดถึงแล้วก็เน้นย้ำเพื่อสรุปเนี่ยอยากให้ เพื่อนสมาชิกของเราในอนาคตเวลาอภิปรายพูดเนี่ยต้องแยกสองคำนี้ให้ชัดนะครับคำว่าตั๋วร่วมกับค่าโดยสารร่วมมันไม่เหมือนกัน ที่มัน impact กับพี่น้องประชาชนจริงๆในแง่ของการถูกลงหลายๆท่านก็พูดในเรื่องของค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนทำไมเอาผู้ประกอบการเป็นตัวตั้งจ่ายสายนี้แล้วต้องไปจ่ายอีกสายหนึ่งอะไรต่างๆนั่นคือส่วนที่เรียกว่าค่าโดยสารร่วม นะตั๋วร่วม common ticket ค่าโดยสารร่วม common fare คราวนี้ประเด็นก็คือ น่าจะเห็นตรงกันไม่ยากว่า ค่าโดยสารร่วมเป็นสิ่งที่ควรจะต้องเกิดนะแล้วจริงๆก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญที่อยู่ในพรบตั๋วร่วม แต่วิธีเกิดเนี่ยหลายๆคนก็พูดแต่รถไฟฟ้านะฮะอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าสิ่งที่ประเทศเราขาดจริงๆคือระบบขนส่งสาธารณะไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า อย่างในบริบทของกรุงเทพเนี่ยโจทย์สำคัญก็คือจะทำอย่างไรให้ระบบรถเมล์ทำงานร่วมกับระบบรถไฟฟ้าเพราะนั่นคือ market share หลักๆนะส่วนจะร่วมกับเรือร่วมกับอะไรอื่นๆได้ขยายโครงข่ายความครอบคลุมเป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ไม่ใช่เน้นเรื่องของถูกอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่าตั๋วร่วมกับคำว่าค่าโดยสารร่วมทั้งสองคำนี้มีความแตกต่างกันช่วยใช้ให้ถูกนะครับแล้วก็ในพรบก็ถึงแม้ชื่อพรบตั๋วร่วมเนี่ยก็จะมีส่วนที่สำคัญที่เป็นเรื่องของค่าโดยสารร่วมเพียงแต่ไม่อยากให้ละเลยรถเมล์ นะฮะรถเมล์เนี่ยจริงๆเป็นอะไรที่ต้นทุนต่ำกว่ามากนะครับรถไฟฟ้าดีจริงครับแต่ว่ามันแพงการลงทุนสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยตกกิโลละพันล้านบ้าง สองพัน ล้านบ้างต่อหนึ่งกิโลนะครับ แต่รถเมล์เนี่ยต้นทุนคันละสามล้านบ้างห้าล้านบ้าง Operating Cost ก็ถูกกว่าแน่นอนครับรถติดแต่ถ้าเกิดโครงข่ายรถเมล์ขยายอะไรต่างๆมากมายแล้วคนมามาใช้มากขึ้นเนี่ยเราสามารถคิดไปไกลกว่านั้นในเรื่องของ bus lane bus priority signal light intersection ที่รถขนส่งสาธารณะได้สิทธิ์ก่อนอะไรต่างๆรวมถึงมันมีระบบอื่นๆเนาะ แอล อาร์ ที บี อาร์ ที อะไรต่างๆมากมายเพียงแต่ผมอยากให้คิดกันมากๆในเรื่องของ ตั๋วร่วมแตกต่างจากค่าโดยสารร่วมที่สำคัญจริงๆก็คือค่าโดยสารร่วมและไม่ควรจะใช้เงินภาษีของคนทั้งประเทศมาอุดแต่รถไฟฟ้าแล้วละเลยรถเมล์ละเลยคนต่างจังหวัดตรงนี้ต้องสร้างสมดุลให้ดีนะครับนั่นคือ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำ เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับประเด็นที่หนึ่งที่อยากจะสรุปก็คือเราเห็นตรงกันว่าพรบตั๋วร่วมเป็นสิ่งที่ควรจะมี นะเราเราผ่านเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงอะไรต่างๆแล้วจนสุดท้ายเนี่ยสิบกว่าปีไม่มีอะไรเกิดขึ้นจ่ายเงินไปห้าร้อยกว่าล้านได้แล้วมั้งแล้วก็แทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรงั้นวันนี้มา นับหนึ่งกันที่พรบตั๋วร่วม เราเห็นตรงกันนะครับว่าควรจะมีแล้วก็รับทั้งสองร่างไม่ได้ต่างกัน ประเด็นที่สองนะครับที่อยากจะสรุปก็คือ เท่าที่ฟังเพื่อนๆสมาชิกอภิปรายเนี่ย ยังไม่ได้มีการพูดถึงข้อแตกต่างของทั้งสองร่างเท่าที่ควรนะครับ หลายๆท่านก็พูดว่าอ่ะมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะร่างของรัฐบาลดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่โจทย์สำคัญอย่างที่ผมเรียนผมทราบอยู่ก่อนแล้วล่ะครับว่า ทั้งสองร่างควรจะต้องรับนะฮะเพราะว่าก็มันเป็นสิ่งที่ดีแหละที่จะรับถ้าเกิดจะมา ผลักตกร่างฝ่ายค้านเอาแต่ร่างรัฐบาลผมว่ามันก็เดินต่อลำบากนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็ขอบคุณครับที่รับทั้งสองร่างแต่สิ่งที่เราควรพิจารณาก็คือ ใช้ร่างใดเป็นร่างหลักนะฮะซึ่งเท่าที่อภิปรายกันมาผมยังไม่ได้ยินเหตุผลที่เป็นรูปธรรมจากเพื่อนสมาชิกนะฮะฝั่งรัฐบาลก็มีการอภิปรายหลายคนว่า ร่างของพรรคประชาชนไม่ดีอย่างไรเมื่อเทียบกับร่างของรัฐบาล ในมุมกลับกันนะครับ สิ่งที่ผมได้อภิปรายรวมถึงเพื่อนสมาชิกจากฝ่ายค้านหลายคนอภิปรายก็พยายามชี้เห็นว่า ทำไมร่างของพรรคประชาชนจึงควรถูกใช้เป็นร่างหลัก นะฮะโดยสรุปนะครับ เหตุผลที่ร่างของพรรคประชาชนควรใช้เป็นร่างหลักก็มีอยู่ด้วยกันห้าประเด็นหลักๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำหนดนิยามที่ชัดเจนขึ้นตัดความคลุมเครือสับสนอะไรต่างๆในมาตราที่สามมาตราที่สิบเจ็ดซึ่งเรายืนยันครับว่ามันสำคัญแล้วก็มี Impact กับมาตราอื่นๆต่อไป ประเด็นที่สองเป็นการเพิ่มสัดส่วนผู้แทนประชาชนหลายๆท่านก็พูดสนับสนุนด้วยซ้ำรัฐบาลหลายๆท่านก็สนับสนุนด้วยซ้ำว่าทำไมไม่มีประธานของสภาองค์กรผู้บริโภคทำไมตัดออกไปและทำไมเติมกรมบัญชีกลางแต่ก็ยังไม่ไม่ได้ยินเหตุผลนะครับว่าทำไมควรจะตัดออกเนาะเพื่อสนับสนุนว่าร่างรัฐบาลดีกว่า ของพรรคประชาชนยังไงฉะนั้นก็ก็ยังไม่ยังไม่เข้าใจอะครับว่า ร่างพรรคประชาชนไม่ดีอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องของมาตราห้า ประเด็นที่สามนะครับร่างของพรรคประชาชนเป็นการเพิ่มความชัดเจนและกำหนดกลไกที่ต้องคำนึงถึงการบังคับใช้จริงนะฮะอันนี้ก็อธิบายไว้ในมาตรา สิบสี่ สิบหก สามสิบสาม ห้าสิบสี่ ทำไมไม่ระบุใบขออนุญาตของรถเมล์ครับ ตกลงเราจะทำ ตั๋วร่วมเฉพาะรถไฟฟ้าเหรอครับ จริงๆเราต้องการรถไฟฟ้ารถเมล์เรืออะไรต่างๆหลายๆท่านก็พูดไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่ทำไมไม่เขียนบังคับไว้ในมาตรา สิบสี่ สิบหก สามสิบสาม ห้าสิบสี่ ว่าพอเขาหมดใบอนุญาตเนี่ยก็ต้องพยายามดึงเข้ามาร่วมไม่ใช่เขียนเฉพาะรถไฟฟ้าเขียนเฉพาะสัมปทานซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะตรงนั้นดีแต่สิ่งที่ขาดไปมากๆคือเรื่องของรถเมล์ ประเด็นที่สี่นะครับเพิ่มหน้าที่ของผู้ประกอบกิจการระบบตั๋วร่วมให้เปิดเผยสถานะทางการเงิน ในมาตราที่ ยี่สิบสาม ก็ยังไม่ได้ยินเสียงครับว่าทำไมร่างรัฐบาลดีกว่าทำไมไม่ต้องเปิดเผยสถานะทางการเงินนั้นมันก็จริงๆมันก็ไปในทิศทางทิศทางเดียวกันว่าร่างของประชาชนน่าจะดีกว่า สุดท้ายประเด็นที่ห้านะครับเป็นการเพิ่มความชัดเจนในการใช้เงินกองทุนนะครับโดยมุ่งสร้างสมดุลการอุดหนุนบริการขนส่งสาธารณะพร้อมกับคำนึงถึง ภาระทางการคลังระยะยาวซึ่งมีผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกหลายคนได้อภิปรายเกี่ยวกับมาตรา สิบหก สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบเจ็ด มันไม่ดียังไงเหรอครับในการ คำนึงถึงภาระทางการคลังระยะยาวนะฮะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือประเด็นที่สองนะครับที่ผมจะอภิปรายสรุปก็คือ ไม่ได้ยินนะครับว่าเหตุผลที่เป็นรูปธรรมเนี่ยที่จะมาสนับสนุนบอกว่าร่างรัฐบาลควรเป็นร่างหลักคืออะไร นอกจากเป็นร่างของรัฐบาลซึ่งไม่ใช่ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองด้วยหนึ่งด้วยนะครับเป็นสนขจ้างที่ปรึกษาแล้วก็ดำเนินการกันมาหลายปีนะครับไม่ใช่ของพรรคใดพรรคหนึ่งแต่พรรคประชาชนก็ชี้ให้เห็นว่าร่างที่มาจากระบบราชการมีปัญหาอย่างไรแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงว่าแล้วร่างพรรคประชาชนไม่ดีอย่างไรก็เป็นประเด็นที่สองนะครับประเด็นสุดท้ายครับสั้นๆนะครับประเด็นสุดท้าย ผมจึงคิดว่า มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการลงมติเพื่อ เลือกร่างหลัก และผมขอเสนอให้ร่างฉบับพรรคประชาชนเป็นร่างหลักด้วยเหตุผลที่ว่ามันดีกว่าร่างที่ครม.ยื่นเข้ามาอย่างชัดเจน แล้วก็พร้อมอภิปรายถกเถียงนะครับว่าทำไมถึงยืนยันว่าร่างพรรคประชาชนเป็นร่างหลักแต่ตามที่ได้นำเรียนท่านประธานว่าฟังมานานนะครับผมนั่งฟังอยู่ตลอดนะครับผมยังไม่ได้ยินเหตุผลว่า ร่างรัฐบาลดีกว่าร่างพรรคประชาชนอย่างไรขอบคุณครับ